การขายปลีกในโซเชียลคอมเมิร์ซเนี่ยครับโดยเฉพาะในประเทศไทยได้รับการจับตามองอย่างมากๆและอาจจะมีแรงส่งทำให้เป็นการขายของหลักในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
พูดถึงเรื่องของค้าปลีกค้าขายไปแล้วเนาะผมว่าเรื่องหนึ่งก็น่าสนใจต่อไปเพราะว่าหลายคนตอนนี้ก็หันมาค้าขายผ่านช่องทางออนไลน์กันเยอะนะฮะเพราะเรื่องจากว่าแน่นอนครับรายได้หดหายบางคนตกงานบางคนไม่แน่ใจกับเรื่องของอนาคตอนางอรายได้กันแล้วเนี่ยนะฮะก็เลยทำให้การขายปลีกในโซเชียลคอมเมิร์ซเนี่ยครับโดยเฉพาะในประเทศไทยได้รับการจับตามองอย่างมากๆและอาจจะมีแรงส่งทำให้เป็นการขายของหลักในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับ ข้อมูลจากทางด้านของ Shopline นะฮะ Shopline ก็ถือว่าเป็นอีกธุรกิจค้าปลีกทางออนไลน์ซึ่งเขาก็จะมีข้อมูลในการเก็บเกี่ยวกับเรื่องของการค้าปลีกในประเทศไทยโดยเฉพาะผ่านระบบแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยนะฮะน่าสนใจนะฮะเขาบอกว่า social commerce ในประเทศไทยตอนนี้เติบโตขึ้นมาก คำว่า social commerce ท่านผู้ชมครับมันก็คือในกลุ่มสังคมที่ท่านผู้ชมใช้สื่อโซเชียลมีเดียกันนั่นแหละนะฮะไม่ว่าจะใช้ Facebook IG Twitter ขายของนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับรวมถึง LINE ด้วยเนี่ยนะฮะเรียกว่า social commerce ซึ่งมันก็เรียกชื่อให้เฉพาะเจาะจงเข้าไปในกลุ่มก้อนของประเภทบริการ ที่ใช้เครือข่ายโซเชียลมีเดียทำการขายของแล้วก็ทำธุรกิจ ปรากฏว่า social commerce ในไทยเนี่ยมีแนวโน้มของการเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ โดยแพลตฟอร์มที่คนไทยนิยม 3 อันดับแรกคือคุณใช้สื่อโซเชียลมีเดียอะไรในการสั่งซื้อขายของหรือว่าในการที่ทำธุรกรรมทางด้านของการค้าขายอันดับ 1 คือ Facebook ครับ 58% อันดับที่ 2 คือ Line 35% อันดับที่ 3 คือ Instagram 21% นะครับใน 3 อันดับนี้ไม่มี Twitter ไม่มี YouTube นะครับแล้วก็ไม่มีสื่อโซเชียลมีเดียอื่นๆอยู่เลย ปรากฏว่าคนไทยนิยมชมชอบในการขายของแบบโซเชียลคอมเมิร์ซเนี่ยก็คือเรียงตามลำดับนะฮะ Facebook Line แล้วก็ Instagram นะครับ3อย่างนะทีนี้สิ่งที่นิยมคนไทยนิยมซื้อของผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ Facebook มีถึง 58% โอ้โหนี่ส่วนใหญ่เลยนะฮะ Line เนี่ยนิยมใช้ Line อยู่ 35% ส่วน Instagram เนี่ยใช้อยู่ประมาณ 21% ดังนั้นถ้าเรามาดูกันก็ต้องถามว่าเอ๊ะแล้วคนที่เขาผ่านเขาใช้ช่องทางไหนเยอะก็แสดงว่าเขาคงต้องพอใช้ช่องทางนั้นถูกไหมฮะอันนี้คือติ้งต่างในการสรุปแบบคร่าวๆก่อนนะฮะปรากฏว่าข้อมูลจากทางด้านของ Shopline บอกอย่างนี้ครับว่าคนไทยซื้อของผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยนะฮะ 56% พอใจในการซื้อผ่านช่องทางนี้ 62% นะครับ และมีการใช้จ่ายอยู่ที่ 1,000 ถึง 3,000 บาทต่อเดือนด้วยในการที่ซื้อขายข้าวของผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ โดยใช้เวลาดูโซเชียลคอมเมิร์ซ 2-3 ชั่วโมงต่อวัน ช่วงที่คนชอบดูมากที่สุดสำหรับโซเชียลคอมเมิร์ซเนี่ยนะฮะคือ 1 ทุ่ม ข้อมูลจาก Shopline กำลังจะบอกท่านผู้ชมที่เป็นคนที่ทำมาค้าขายในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับว่าเวลาจังหวะและความยาวนานสำคัญที่สุดในการขายของเห็นไหมฮะ แสดงว่าคนที่ชอบดูการขายของในประมาณเริ่มต้นสตาร์ททุ่มหนึ่งแล้วเริ่มดูละ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปทำอะไรรีวิวอะไร5 โมงเย็น6 โมงเย็นก็ไม่มีใครดูถูกไหมฮะ2แล้วเวลาเขาดูโซเชียลเขาดูวันหนึ่งเขาใช้กี่ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงครับนะทีนี้เราคงเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าการใช้โซเชียลมีเดียของประเทศไทยนี่นะครับ นาทีหนึ่งชั่วโมงหนึ่งตอนนี้มันไปกัน 8-9 ชั่วโมงแล้ว และดูจากข้อมูล Shopline ล่าสุดแสดงว่าถ้าสมมติผมตีว่า 9 ชั่วโมงในคนไทยใช้เวลา 9 ชั่วโมงกับการอยู่อินเทอร์เน็ตหรือว่าใช้ Wi-Fi เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่า 9 ชั่วโมงเนี่ยมีอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมง คือ 1 ใน 3 นะครับชอบดูซื้อของ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะฮะ ทีนี้สิ่งที่เป็นสินค้าล่ะครับที่เขาขายกันในโซเชียลคอมเมิร์ซที่ประเทศไทยเนี่ยเขาขายกันและชอบมากเลยเนี่ยคืออะไร Shopline เปิดข้อมูลอย่างนี้ครับว่าสินค้าที่ชอบซื้อขายผ่านโซเชียลคอมเมิร์ซมากที่สุดคือสินค้าประเภทไลฟ์สไตล์สูงถึง 37% รองมาครับเสื้อผ้าที่เราใส่ๆกันเนี่ยนะฮะ 28% สั่งอาหารเครื่องดื่มมาส่งบ้านซื้อขายพวกนี้ 24% โอ้กลายเป็นว่าอาหารเครื่องดื่มเนี่ยมาอันดับ 3 นะฮะ ในขณะเดียวกันกลุ่มผู้หญิงจะซื้อเสื้อผ้าเนี่ยสูงถึง 62% ส่วนผู้ชายซื้อ gadget พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเนี่ย 25% อ้าวชัดเลยครับมันถ้าเห็นเพศเห็นวัยเห็นประเภทที่ซื้อมันก็จะมองออกแล้วนะครับว่าคนไทยชอบอะไรกันแน่นะครับผู้ชายชอบแน่นอนครับอุปกรณ์สินค้าอิเล็กทรอนิกส์สารพัดสารเพนะฮะซึ่งอาจจะเป็นอุปกรณ์สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่อิงไปกับไลฟ์สไตล์ของความเป็นคนไอทีมันถึงมีไลฟ์สไตล์สูงถึง 37% เห็นไหมฮะขณะเดียวกันพอจะบอกได้ว่าไอ้เครื่องแต่งกายกับอาหารเครื่องดื่มมาอันดับ 2-3 ก็เพราะว่าเพศที่ซื้อของออนไลน์มากที่สุดคือกลุ่มผู้หญิงซึ่งซื้อเสื้อผ้าถึง 62% มันก็เป็นเครื่องแต่งกาย และมันก็เป็นไลฟ์สไตล์ด้วยส่วนหนึ่งด้วยนะครับจากเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับ social commerce เนี่ยนะฮะก็เลยทำให้มีการประเมินครับว่ามูลค่าตลาดพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่า E-commerce E-commerce นี่อยู่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะฮะส่วน M-commerce หรือ social commerce เนี่ยก็จะอยู่ภายใต้ล่างๆแต่รวมกันอยู่ในกลุ่มก้อนของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือ E-commerce เขาบอกว่า E-commerce ในบ้านเราเนี่ยครับจะโตขึ้นปีนี้จะโตถึง 15-24% โอ้โทษนะ 15-20% เยอะนะครับ การโตนี้ก็หมายถึงว่าจากเรื่องของยอดขายเป็นหลักเหมือนกันนะฮะและมีแนวโน้มจะโตเฉลี่ยปีละ 15% อีก 3 ปี คือปีละ 15% โดยซ้ำไปนะครับเพราะอะไรครับนาทีนี้มันจะกลายเป็นว่ามองช่องทางออนไลน์เป็นช่องทางหลักมากกว่าการขับรถไปห้างเป็นช่องทางหลัก ถูกไหมฮะเนี่ยนะครับมันก็กลายแบบเริ่มเปลี่ยนกันแล้วเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีการมองเขาว่า 1 ตลาด E-commerce เนี่ยนะครับปีนี้จะโต 15-20% และเริ่มแต่ปีหน้าไปอีก3ปีโตปีละ 15% นะแล้วก็มองด้วยซ้ำไปว่าไอ้ช่องทางนี้หลักแน่ต่อไปเนี่ยคนก็เริ่มชินกับวิถีทางใหม่หรือว่า new normal มาปีกว่าแล้วนะครับและนาทีนี้ก็เหมือนจะมีความคิด2ฝั่งออกมาแล้วครับว่า 1 ถ้าสู้ไม่ได้ก็อยู่กับมัน หมายถึงโรคโควิด 2 ถ้าสู้ได้ก็ต้องปรับตัวนี้ไปอีกนานแค่ไหนเพื่อรอวันชนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ 3อันดับแรกนะครับที่ผู้บริโภคซื้อบน E-Commerce นี่ทีนี้เรามาดูฮะ3อันดับแรกที่ผู้บริโภคนิยมซื้อบน E-Commerce ก็ได้แก่อาหารเครื่องดื่ม 28% ของใช้ส่วนบุคคล 16% โทรศัพท์มือถือ 8% และเว็บไซต์ E-Commerce ในไทยจะมียอดออเดอร์สูงสุดในวันจันทร์ก็เป็นเรื่องแปลกนะทำไมออเดอร์มันไปสูงวันจันทร์ไม่รู้ <laughs> นะครับแทนที่วันเสาร์อาทิตย์มีเวลาว่างเยอะจะสั่งของเปล่าเสาร์อาทิตย์กลับกลายเป็นว่าคนอยู่บ้านใช้เวลากับความเป็น family ครอบครัวและก็ใช้เวลากับความเป็นเพื่อนทางโซเชียลแต่ไม่ได้เกิดการทำธุรกรรมของการซื้อขายข้าวของซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะไปอยู่หนักที่วันจันทร์นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเทรนด์โซเชียลคอมเมิร์ซของประเทศไทยที่ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับเราก็จะได้เห็นว่ามันก็มีพัฒนาการและใครที่อยากจะทำเรื่องของข้าวของข้าวขายอะไรต่างๆเนี่ยจะได้ตามกันต่อได้นะครับ